พุ้นน่ะ ตำซุปเห็ดปวก มีแต่แนวแซ่บโลด บ้านเฮาก็ได้
ป๊าด ตำซุปเห็ดปวก
มีแต่แนวแซ่บ คั่วเรียบร้อยเลย
เฮ้ย หอมห่วยๆ หอมพริกขั่ว เฮ้ย เห็ดปวกตุ่มๆ เลยพี่น้อง ฝนตกพะนะ จั่งใดจั่งไปพ้อเห็ดปวกอีกพี่น้องจ้า ว่าแม่นสิวายแล้วก็ได้กินอยู่คือเก่าพี่น้องจ้า แซ่บๆ คือเก่าอีกแล้ว
ใส่ไปเลย พุ้นน่ะพี่น้อง เอ้ย มีดอกตุ่มๆ มื้อนี้ซุปเด้มื้อนี้ มา ใส่ชูรสลงไป เฮ้ย เอา ใส่น้ำปลาแดกจักหน้อยพี่น้องครับผม พอ ซุปบ่ได้คือข้าวคั่วพี่น้อง คันเฮาซุปนี่ต้องมีข้าวคั่วเด้ ใส่จักหน่อย พอ หวานพี่น้อง ใส่ผักลงไป
โอ้ย บาดเนี่ย แซ่บอีกแล้ว ซุปเห็ดปวก ยั่วๆ เลยทีนี้